สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ได้รับใบชำระหนี้ค่าน้ำประปานะครับ แล้วไม่สะดวกมาจ่ายที่สำนักงาน สามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วิธีการดังนี้ครับ ให้นำโทรศัพท์นะครับ เปิดแอปธนาคารกรุงไทย แล้วเข้ามาสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เสร็จแล้วหน้าต่างก็จะประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าชื่อผู้จ่ายชื่ออะไร รหัสอ้างอิง แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะครับ ให้กดถัดไปได้เลยครับ คือหน้าจอยืนยันข้อมูลในการจ่ายเงินนะครับ ว่าจ่ายไปที่เทศบาลตำบลบ้านคลองนะครับ ค่าน้ำประปาและค่าขยะ กดยืนยันได้เลยครับ
ศูนย์สองสี่สองสี่สอง ศูนย์สองศูนย์สองสี่สอง
แค่นี้ก็สามารถจ่ายเงินทาง คิว อาร์ Code หรือผ่านแอปธนาคารได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ